ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับทุกคนวันนี้ผมเนี่ยก็จะพาทุกคนนะครับมาเล่น map Cart Ride Into the Unknown นะครับทุกคนโอเคเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมก็คนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคเนาะทุกคนเราเนี่ยก็จะทำการนั่งรถก่อนเลยเนาะ แล้วก็ทำการเดินทางไปได้เลย เดี๋ยว ไม่ไปก่อน อย่างนี้แหละ อ้าว เฮ้ย ติดได้ไงอ่ะทุกคน โอเคครับทุกคนเนี่ยคือเราเนี่ยก็จะขับรถไปเรื่อยๆเนาะทุกคน คือเราก็จะขับรถไปเรื่อยๆตามทางที่เขาให้ไปเนาะ ซึ่งเป็นเส้นทางอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันถ้าเกิดเราไปเราจะเจออะไรบางอย่างก็ได้เนาะ โอ้เป็นเรนโบว์นะครับทุกคน ดูแบบสดใสมากๆเลยครับทุกคน รู้สึกว่าเราก็ต้องระวังเหมือนกันทุกคนอย่า ตกจากรางก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะแย่เอาเฮ้ย คือเราต้องขับตลอดเวลาเว้ยทุกคนเราถึงจะแบบ ไม่ พลาดอะไม่พลาด โอเคมาทุกคนฮึบฮึบฮึบโอ้โห ฮึบ ฮึบ โอ้โหทุกคนตอนนี้ครับทุกคนเราก็มาไกลอยู่เนาะ ตอนนี้เรามาถึงโซนหิมะแล้วทุกคน หนาวเย็นชื่นใจ อะ โดนเกมหลอกนะครับผม <laughs> โดนเกมหลอกเฉยทุกคน โคตรแย่เลยโดนเกมหลอกโอ้โห ฮะ เดี๋ยวเมื่อกี้ชนอะไรก่อน อย่าบอกว่าชนต้นไม้อะชนต้นไม้ก็คือตายเหมือนกันเหรอ ใช่ไหมเนี่ยถ้าเราชนต้นไม้แล้วก็ตายเหรอ แปลกๆนะ คงไม่ใช่หรอกนะทุกคน ขับไปเลยขับไปเรื่อยก่อนครับทุกคน ฮะ แล้วเมื่อกี้ทำไมตอนแรกเราถึงยังไปได้ไกลอะทำไมรอบนี้มันไปไม่ได้ไกลแล้วอะ เหมือนเราโดนทางมันหลอกอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเรื่อยเรื่อยไปครับทุกคน ไม่ครับไม่เราต้องรีบขับจากตรงนี้ก่อน หรือเปล่าเนาะ ตอนนี้เนี่ยคือไปไหนไม่ได้เลยทุกคน แย่มากๆ แต่จริงก็คือไปได้แหละแต่ว่ารถของเราติดอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนเราไม่สามารถ ไปเอาได้ โคตรแย่เลยครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าสเปรย์ทุกคน เอ๊ะไม่ใช่สเปรย์ดิ เอาแบบว่าทาสีทาสี โอเคไม่เป็นไรคุณผู้ชมเราจะไปทำการเลือกรถใหม่อีกรอบนึงเนาะ โอเคมาทุกคน ว่าเราขับเร็วเกินไปนี่เราก็ไม่แน่ใจครับทุกคนถ้าเกิดใครรู้เนี่ยก็ช่วยคอมเมนต์บอกทีนะว่าแบบทำไมมันถึงตายทำไมรอบแรกเราไม่ตายรอบแรกเรา ไปแบบไปได้แบบชิวๆเลย เนี่ยทุกคน ต้นไม้มันตัวอุปสรรคเลยมั้งเนี่ย มันมาขวางเราอ่ะทุกคนไม่สามารถให้ไปไหนได้ เราก็มานั่งตรงนี้ก่อนเนาะ นะครับไปเรื่อยก่อน เอาจริงๆคือเราก็สามารถทาสีได้เหมือนกันแหละทุกคนแต่ว่า เราก็ขอกดรีเซ็ตตัวก่อนเนาะเพราะว่า <laughs> เราก็คิดว่าเราก็น่าจะไปต่อไม่ได้ มันคือการเปลี่ยนเส้นทางหรือเปล่า มันก็ยังตายเหมือนเดิมครับทุกคน รู้สึกว่า คลิปนี้จะไม่ค่อยมีสาระเท่าไหร่เลยเพราะว่าตายตลอดเลย โอ้โหทุกคนรู้สึกเสียใจมาก โอเคครับทุกคนคือเราเนี่ยก็พยายามมาลองแต่มันก็ไปไม่ได้จริงๆอ่ะ อันนี้สุก็จะเป็น โลคอมมูตี้วีเนาะ ใช่ป่าวะ หมดคำจะพูด อะไรก็ไม่รู้เนี่ยทุกคน อันนี้ทุกคนก็จะเป็นแบบ Cart Ride to the Unknown เนาะคือเป็นแบบแนวคล้ายๆรถไฟอะทุกคนที่ มันจะไปเรื่อยๆเนาะคือแบบไปไม่หยุดอะ เอาง่ายคือเราก็ไปไกลแต่สุดท้ายเราก็ตายสุดท้ายก็คือตอนนี้ก็คือไปไหนไม่ได้เลยไปได้แค่ตรงต้นไม้อะ พอไปถึงต้นไม้เสร็จปุ๊บก็คือตายเลย ทำไมวะทุกคนทำไมเราถึงไปไม่ได้แล้วอะ เนี่ยทุกคนชนต้นไม้ก็คือระเบิดไปเลยตายเลย อะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวคน ทุกคนสงสัยใช่ไหมเราทำไมผมเนี่ยเล่นคนเดียวเพราะว่าจริงๆเนี่ยผมก็ทำการ ซื้อเซิร์ฟไม่ใช่ดิ คือเซิร์ฟ VIP เนี่ยมันฟรีอยู่แล้วเนาะทุกคนมันก็เลยสามารถใช้ได้นะครับทุกคน สวยละ <laughs> นี่ครับทุกคน คือขับชนกันเองก็ไม่ได้อีก โอเคครับโค้ชสักคลิปนี้แค่นี้แหละขอฝากทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเนาะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบายครับผม บ๊ายบาย